สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ เรื่องของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนจริงๆ หากไปเล่าให้ใครฟัง ก็จะถือว่าเรานั้นอวดอ้าง มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะไปเผยแพร่หรือไปเล่าให้ใครฟัง บางคนอาจจะรู้สึกถึงความผิดปกติหรือสิ่งที่มีลางสังหรณ์มีสิ่งลี้ลับ มีสิ่งที่เราสามารถที่จะสัมผัสได้ แต่บางครั้งเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราเจอที่เราพบที่เรารู้สึกนั้น มันรู้ได้เฉพาะตัว เป็นนามธรรม เป็นนามธรรมที่ผู้อื่นเขาไม่สามารถที่จะรับรู้กับเราได้ และเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้ใครเห็นได้ ดังนั้นอย่าได้ไปอวดอุตริ อย่าได้ไปอวดอ้างว่าตัวเองนั้นเก่งนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ให้รู้ได้เฉพาะตน แล้วนำสิ่งที่เราได้รับจากสวงสวรรค์นั้น มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราจะดีที่สุด บางคนอาจจะบ่นว่าชีวิตนั้นเจออะไรมามาก เจอมามากจนรู้สึกท้อแท้ แต่สิ่งที่ดีที่คุณยังไม่มองนั่นคือ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ คุณนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณนั้นดีกว่าคนอื่นๆอีกมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องเราอยู่ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน เราคือผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และผู้ที่ใฝ่ในธรรมในการเสริมสร้างบุญบารมี หากท่านใดที่เกิดความท้อและกำลังหลงทางชีวิต ขอให้คุณย้อนคิดและยอมรับ คุณต้องยอมรับ เพราะคุณไม่เคยตื่นรู้ คุณจึงใช้ชีวิตไปนอกแนวทางของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อทำบาปมาก ชีวิตเลยเจออุปสรรคมาก คุณต้องตื่นรู้ว่าคุณต้องการเรื่องอะไร และคุณท้อเรื่องอะไร หากคุณท้อว่าชีวิตคุณกำลังแย่ คุณต้องย้อน คิดถึงอดีตตัวเองว่าการดำเนินชีวิตของคุณนั้น แตกต่างจากแนวทางผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมากมายหรือไม่ คุณต้องยอมรับ เราไม่มีโอกาสรู้เลยว่า อดีตชาตินั้นเราเคยทำผิดสิ่งใดมา และเมื่อเราไม่รู้เรื่องราวของอดีตชาติ และเมื่อมาเกิดในชาตินี้ เราก็ยังจำอดีตชาติไม่ได้ เราไม่รู้คำว่าบัญชาสวรรค์ เราไม่รู้ด้วยซ้ำ เมื่อใช้ชีวิตในชาตินี้ ชีวิตเราใช้ชีวิตอย่างประมาท ก้าวพลาดพลั้งไปในสิ่งที่ชั่วร้ายทำบาป ชีวิตมันก็ยิ่งจะเจอแต่อุปสรรค เพราะบาปกรรมที่ทำในอดีตชาติ รวมกับบาปกรรมที่ทำในชาตินี้ก่อนที่จะรู้ ก่อนที่จะตื่นรู้ มันก็เป็นบาปกรรมที่ทำให้เราจะต้องชดใช้มากกว่าผู้อื่นหลายเท่า หากว่าคุณเคยพลาดพลั้งในอดีต แต่วันนี้ขอให้คุณตื่นรู้ และกลับมาใช้ชีวิตตามแนวทางของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ นั่นคือเลิกทำชั่วให้ได้ ลดการทำชั่วให้ได้ พยายามลดละเลิก และหมั่นเสริมสร้างบุญบารมีเพิ่มเติม คุณเคยรู้สึกไหมว่ามักมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอ หากเวลาใดที่คุณตกอยู่ในภาวะคับขันสุดๆ มันเหมือนจะเลวร้ายมาก แต่ในที่สุดคุณกลับผ่านวิกฤตนั้นมาได้ด้วยดีเหมือนกับมีใครสักคนมาช่วยเหลือ และปกป้องปกปักรักษาหรือคุ้มครองคุณอยู่ คุณอาจไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่เคยสังเกต และทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณก็ปล่อยผ่านไม่ใส่ใจ แต่ถ้าคุณลองย้อนคิดกลับไป มันเหมือนมีอำนาจที่ทรงพลังเหนือกว่าเรากำลังนำพาหรือดูแลเราอยู่ มองไม่เห็นด้วยตาพิสูจน์ไม่ได้ แต่คุณรับรู้ได้ รู้แต่ว่าผู้นั้นคือผู้ที่มีพลังงานมากกว่าเรา และปรารถนาดีต่อเรา อาจจะเป็นเทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ เทพยดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ เป็นผู้ปกป้องที่มองไม่เห็นตัว ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เราจะรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยดูแลเราอยู่ ยิ่งเมื่อใดที่เราเริ่มรับรู้ถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เรายิ่งสัมผัสได้บ่อยขึ้น นั่นแหละจะทำให้เราเริ่มเชื่อมากขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะรู้สึกอย่างนี้กันแทบทุกคน แล้วคุณคิดไหมว่า มันดีแค่ไหนที่ชีวิตเรามีผู้ที่คอยดูแล ให้กำลังใจเรา ปรารถนาดีต่อเรา คอยชี้แนะ คอยตักเตือน คอยลุ้นให้เราดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดี มีเพื่อนๆกัลยาณมิตร คอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์มาหลายๆท่าน ในเรื่องราวที่ได้เจอเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อยามที่ เจอเรื่องราวคับขัน แต่ชีวิตกลับคล้ายๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยช่วยเหลือให้เรานั้นผ่านพ้นไปได้ นี่เป็น คอมเมนต์ที่ เจอมาคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกัน นี่คือ ประสบการณ์ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากคิดไปก็เปรียบเสมือนว่าเรามีเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง คอยอยู่ใกล้ชิด อยู่รอบๆตัวเรา คอยหวังดีปรารถนาดีต่อเราทุกช่วงเวลา แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ตาม บางครั้ง เขาอาจจะส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เรา รู้สึกอบอุ่นในใจ ในตอนนั้น เราจะรู้สึกว่าเราไร้กังวลแม้จะมีเรื่องราวมากมายอยู่ตรงหน้า แต่เรากลับรู้สึก ว่าตัวเรานั้นปลอดภัย คุณเคยรู้สึกพิศวงไหม มันเป็นเรื่องที่แปลกและน่าพิศวงมาก ที่เราจะหาของเจอในยามที่เราต้องการมันมากๆ แม้ว่าที่ผ่านมา มันจะหายไป จนเราไม่คิดว่าจะเจอมันอีกเลย ในภาวะคับขัน ที่เราต้องการใครสักคน จู่ๆ ก็จะมีใครที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือเรา และบางครั้ง เกิดอุบัติเหตุ เรามีความรู้สึกว่ามีใครบางคน ที่มองไม่เห็นตัวมานำพาเราออกไปให้พ้น จากอันตรายในอุบัติเหตุนั้น บางครั้ง เราอาจได้ยินเสียงกระซิบเตือน แม้บางครั้ง ก็อาจมีคนมาเข้าฝัน มาบอกกล่าว มาสร้างภาพให้เราได้เห็นภาพ เรื่องราวที่จะเกิดในอนาคตให้เราเห็น บางคนมัวแต่บ่นท้อ โดยไม่ยอมรับ ถึงผลการกระทำที่เราเคยสร้างไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากเหตุ เมื่อเหตุดีผลก็จะดี เมื่อเหตุร้าย ผลก็จะต้องร้าย เราอาจจะจำเหตุในอดีตชาติไม่ได้ หรือในอดีตเราทำมานั้น บางครั้งบางคราวเราอาจจะหลงลืมหรือไม่ใส่ใจ แต่ผลที่ได้รับในปัจจุบัน มันก็คือเหตุจากในอดีตนั่นเอง ขอให้เชื่อมั่นว่า หากอยากจะมีผลที่ดี จำเป็นที่จะต้องสร้างเหตุที่ดีด้วย เมื่ออยากมีชีวิตที่ดี การกระทำในวันนี้ก็ต้องดี เพื่อที่อนาคตชีวิตจะได้ดี มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ คิดได้ทุกคน แต่อยู่ที่ว่าคนจะยอมรับหรือจะทำหรือไม่เท่านั้นเอง สิ่งต่างๆจะเข้าที่เข้าทางเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณสมควรได้ เมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสมควรจนมากพอแล้ว คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา เมื่อคุณมีความดีทั้งกายและใจเพียงพอ ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะต้องต่อสู้กับความมีกิเลสของตัวเองอย่างโดดเดี่ยว เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์คุณอยู่เสมอ คอยเชียร์เมื่อคุณคิดพูดทำสิ่งที่ดี นั่นคือคุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสุข ความภาคภูมิใจ นั่นเพราะเขาคอยอวยพรให้คุณส่วนหนึ่ง และเพราะแรงผลบุญที่คุณได้ทำอีกส่วนหนึ่ง คุณจะรู้สึกหงุดหงิด งุนง่านสับสน ไม่สบายใจเมื่อคุณได้ทำผิดต่อใคร หรือเรื่องใดๆสักอย่าง คุณจะรู้สึกได้ถึงความทุกข์ นั่นเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งสัญญาณมาเตือนคุณว่า คุณกำลังเดินในแนวทางที่ผิดแล้ว ให้เลิกซะ ให้หยุดซะ ไม่งั้นหากฝืนเดินต่อ คุณจะไม่มีความสุขในชีวิต และจะมีแต่ความทุกข์ นี่คือสัญญาณที่เขาส่งมา คุณสังเกตหรือยัง คุณเป็นผู้ที่มีพื้นฐานของบุญบารมีเก่า สวรรค์จึงเป็นห่วงว่าคุณจะหลงทางในการดำเนินชีวิตในโลกใหม่ ดังนั้นสวรรค์จึงได้ติดตามมาคอยชี้แนะ มาคอยลุ้น มาคอยเชียร์ มาคอยปกปักรักษาให้คุณเดินถูกทิศถูกทาง ให้คุณได้รู้ว่าตัวคุณนั้นควรที่จะทำสิ่งใดบ้างในโลกมนุษย์ สัญญาณ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ได้มีทุกคน เพราะฉะนั้น คุณควรที่จะคิดถึงสิ่งแปลกๆที่เข้ามาในตัวคุณ และยอมรับว่าคุณจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางเดิมของชีวิต ไม่งั้นชีวิตของคุณนั้นจะเหนื่อยและหาทางออกไม่เจอ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคือ ละเว้นความชั่ว สร้างแต่กรรมดี นี่คือบัญชาสวรรค์ ซึ่งเป็นความหวังดีอย่างยิ่งยวดของสวรรค์ที่มีต่อผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเคยรู้สึกอย่างที่กล่าวมาหรือไม่ ลองย้อนกลับไปคิดดู ผู้ที่เป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านปรารถนาดีต่อเรา ท่านจึงส่งสัญญาณมาเตือนเราทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย สิ่งที่เป็นหลักใหญ่ที่ท่านต้องการนั่นคือ ท่านอยากจะเตือนและอยากจะสอนผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ตระหนักถึงคำว่า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว และตอนนี้คุณตระหนักรู้หรือยัง คุณตื่นรู้แล้วหรือยัง คุณจะรับรู้ถึงสัญญาณที่ส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านส่งมาย้ำเตือนคุณให้ชัดเจนขึ้น เมื่อคุณนั้นได้ผ่านการฝึกตน ผ่านการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ คุณจะเกิดความรู้สึกสำนึกรู้คุณ ทุกสิ่งที่กล่าวมานี้ หากคุณได้กระทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะเป็นการเพิ่มคลื่นความถี่ ปรับจูนให้คุณสัมผัสได้ ถึงพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณ ผู้ที่คอยปกป้อง ดูแลคุณเสมอ ไม่ว่ายามดียามร้าย หากคุณเจอเรื่องราวเลวร้าย เขาจะคอยปกป้องจนคุณรู้สึกได้ถึงเรื่องที่คล้ายปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ หากคุณคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี เขาก็จะคอยตักเตือน ด้วยกฎแรงสะท้อน 1 เท่าคุณทำไม่ดีไป จะสะท้อนกลับมาแรงเป็น2เท่าขึ้นไป นั่นเท่ากับการตักเตือนว่า อย่าทำในสิ่งนั้น มันเป็นสัญญาณที่บอกคุณว่า คุณมาผิดที่ คุณอยู่ผิดทาง และคุณกำลังทำในเรื่องราวที่ผิดแนวทางดั้งเดิมของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณอย่าลืมว่า คุณคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากผู้อื่น แล้วขอให้คุณลองตอบคำถามตัวเองว่า คุณคิดว่าดีหรือไม่อย่างไร เรื่องนี้หากคุณตื่นรู้ หากคุณฟังมาถึงจุดนี้แล้วคุณตื่นรู้ คุณจะมองเห็นโอกาส คุณจะตอบทันทีว่ามันดีมาก แต่ถ้าคุณยังหลับไหลอยู่ หากคุณยังงุนงง สับสนอยู่ คุณจะท้อแท้ น้อยใจในชะตาชีวิต คุณลองถามตัวเองว่าคุณน้อยใจเพราะอะไร ในเมื่อแท้จริงชีวิตคุณมีผู้ที่คอยเป็นกองเชียร์ มีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คอยผลักดันให้คุณเดินถูกทาง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอยู่เสมอ เพียงแต่คุณนั้น ปิดใจ ปิดหู ปิดตา ไม่เปิดใจ ไม่เปิดหู ไม่เปิดตารับฟัง ทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่ว่าโลกนี้ โลกหน้าหรือโลกไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นโลกไหน ทุกสิ่ง ย่อมมีกฎเกณฑ์ให้เราต้องเคารพอยู่เสมอ หากเราทำสิ่งใดเกินไป เราก็จะได้รับการสะท้อนกลับมา นั่นเป็นการเตือนว่า อย่าหลงตัว อย่าเหลิง อย่าแสดงอุตริ แม้รู้ได้เฉพาะตน ก็ต้องเก็บไว้เตือนตน อย่าได้ใช้ไปอวดอ้างใคร อย่าได้ใช้ไปข่มเหง ไปรังแกใคร บางท่านอาจจะรู้สึกถึงแรงพลังงานของตัวเอง เมื่อเราได้รับรู้แล้วว่า พลังแห่งวาจาของเรานั้นมันสูง เราก็ใช้พลังวาจาพูดในสิ่งที่ดีงามในทางสร้างสรรค์ พูดในการที่จะยกระดับจิตใจของตนเอง อย่านำวาจา อย่านำคำพูดไปทำร้ายใคร และอย่าได้ไปทำร้ายแม้กระทั่งตัวเอง จงพูดแต่สิ่งที่ดีงาม ปล่อยวางถ้าหากว่ามีใครที่พูดจาไม่ดีต่อเรา ปล่อยให้กฎแห่งกรรมนั้นทำงาน แม้ว่าเขาจะทำไม่ดีต่อเรา ก็ปล่อยให้กฎแห่งกรรมนั้นทำงาน จำไว้ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เราไม่จำเป็นต้องลดตัวไปทำบาปเพิ่ม เราจงลอยตัวอยู่เหนือสถานการณ์ ใครพูดไม่ดี ใครคิดไม่ดี เดี๋ยวกฎแห่งกรรมก็ทำงานของมันเอง หากคุณยังงงยังสับสนอยู่ ฟังเสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง ทุกครั้งที่ท่านส่งสัญญาณมาย้ำเตือนเรา และทุกครั้งที่ท่านคอยช่วยเหลือเรา นั่นคือท่านพยายามจะบอกว่า ให้เรานั้นจงทำดีและละเว้นกรรมชั่ว นี่คือบทสรุป สำหรับคลิปนี้คิดว่าทุกท่านคงพอจะเข้าใจตัวตนของตัวเองมากขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน และนี่เป็นคลิปที่ทางช่องมิ่งขวัญชาแนลจัดทำเรียบเรียงมา จากคอมเมนต์ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งได้ร่วมแชร์ประสบการณ์มาในคลิปแต่ละคลิป เรื่องนี้เราสามารถที่จะเห็นได้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวที่มีประสบการณ์ในแนวนี้ ดังนั้น เราสามารถที่จะยึดเป็นหลักได้ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาเพื่อที่จะทำความดี และละเว้นความชั่วแล้วชีวิตเราจะได้ดีมีความสุขและรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และหากท่านใดที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องมิ่งขวัญชาแนลด้วย ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เผื่อเรานั้นได้จัดทำคลิปใหม่ๆนะคะ ซึ่งแต่ละคลิปนั้นจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ ใครกดติดตามก็ขอให้แวดล้อมด้วยกัลยาณมิตรที่ดีงาม ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาดั่งที่ใจปรารถนา ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ไปแห่งหนตำบลใดก็มีแต่คนรักคนเมตตา รายล้อมด้วยมิตรภาพที่ดี พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ใครกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ขอให้ชื่อเสียง เกียรติยศ กังวานไกล มีผู้คนรักใคร่เมตตา หน้าที่การงานก้าวหน้า ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น ทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ